ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ใครกำลังมองหา Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานที่เพชรยนต์มีเข้ามาให้แล้วหนึ่งคันสำหรับคันนี้กับ Toyota revo สองจุดสี่ ตัว J Plus ตัว Z Edition รถปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้ราคาตั้งขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันตัวเครื่องยนต์ตัวถังตัวเกียร์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเดือนละ หกพันหกร้อย เท่านั้น ไม่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ ใครกำลังมองหากระบะแคปเปิดได้เกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะ ตักพาดูทุกซอกทุกมุมพาดูโครงสร้างกันเลยนะคะ สนใจอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องกระบะมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะ ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาที่สองของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า สาขานี้จะอยู่ติดถนนใหญ่นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะคะ การันตีโครงสร้างตัวถังเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังมีตรวจมาตรฐานและโครงสร้างให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะพี่ๆ วันนี้ตักพาพี่ๆมาพบกับกระบะ Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะ นานๆเข้ามากันทีนะ โดยปกติแล้วจะมีแต่เกียร์ธรรมดานะ กับเจ้าคันนี้ Toyota revo นะคะ สองจุดสี่ ตัว J Plus Z Edition เป็นตัวเตี้ย รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายของเขาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หกพันหกร้อย เท่านั้น รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ ไม่ใช้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะ เช็คประวัติศูนย์ได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกเลยนะคะ คันนี้ไม่มีวารันตีศูนย์แล้ว ทางร้านนะคะ แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะ พร้อมกับบริการรถสไลด์ฉุกเฉินนะคะ W Smart หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะพี่ๆ ใครที่กำลังมองหาอยากได้รถมือสองสภาพดีสภาพนางฟ้า ตักแนะนำที่นี่เลยนะคะเพชรยนต์ ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นนะคะที่ สามจุดเจ็ดเก้า สำหรับตัวกระบะ Smart Cab ตัวนี้นะ ถ้ามีประวัติเครดิตดี สามารถทำสัญญาอนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะเครดิตดีทำสัญญารับรถกลับบ้านได้ภายในวันได้ดอกเบี้ยพิเศษ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ตักพาดูโครงสร้างบอดี้ภายนอกภายในของกระบะแคปเกียร์ออโต้คันนี้นะคะเผื่อใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานอยากให้ภรรยาได้ใช้ด้วยเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้คันนี้ตอบโจทย์นะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะ คันนี้จะเรียกว่าโฉมหน้าหล่อนะคะ ตัว J พัทไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นตัว multi-reflector นะคะ เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนในโคมนะคะ การันตีโครงสร้างตัวถังเดิมนะ ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำมาย้อมแมวขายนะคะ ตรวจสภาพบอดี้โครงสร้างให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ เหลี่ยมสันโคมบอดี้ตัวรถขึ้นชัดเจนนะ คันนี้รถสวยพร้อมขายนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครกำลังมองหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไปวิ่งงานนะคะ รถไปขนของนะคะ หรือว่าสายบรรทุกสายรับเหมาบอกเลยว่าตัวเตี้ยคันนี้ตอบโจทย์ แล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ ในส่วนของกระจกด้านข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วที่ข้างกระจกนะพี่ๆ กระจกรอบคัน เดิมแท้จากโตโยต้าไม่เคยเปลี่ยนนะคะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆนะคะ หลังโครงหลังคาไม่มีร่องรอยนะคะ บุบรักยิ้มอะไรใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ตักไม่ค่อยเจอนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะล้อแม็กอ่าล้อของเขาจะเป็นล้อกระทะนะ ตัวนี้โครงสร้างช่วงล่างเป็นแบบล้อกระทะมานะ ใครที่เน้นขนของนะคะ หรือบรรทุกคนรับมงรับเหมาตักว่าแคปตอบโจทย์ เพราะว่ากระบะท้ายของเขาจะกว้างกว่าตัวสี่ประตูนะ แล้วก็คันนี้ราคาต่ำลงมาจากป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ประหยัดกันไปเลยนะคะ แต่ว่าได้รถสวยสภาพดี ให้พี่ๆดูเฉดสีเลย คันนี้ไม่ได้เก็บสีมา อันนี้คือจอด ให้มันให้ให้มันแสงแสงมันสะท้อนเข้า พี่ๆจะเห็นว่าตัวสีตั้งแต่ตัวกันชนหน้านะคะ ตั้งแต่ตัวแก้ม ไล่ไปเลยในส่วนของกระบะด้านท้ายไม่ได้เก็บสีมาเลยนะกันชนด้านหน้ามีเก็บสีมานิดหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเศษหินหลักยิ้มอะไรต่างๆนะคะ ตามการใช้งานเนาะในส่วนของด้านในตัวรถเขาตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำ เบาะผ้าก็ผ้าเดิมโครงสร้างเดิมนะ ถุงลมนิรภัยของเขามีทั้งหมดสามใบนะคะ คู่หน้าแล้วก็ที่หัวเข่าหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตัวนี้กระบะแคปแคปเปิดได้นะ ตรงนี้เดี๋ยวเราแถมเบาะแคปให้ด้วยนะคะ อารมณ์อะไรต่างๆเดิมนะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขเลยสำหรับคันนี้ คันนี้รายได้เพียง หมื่นสามพัน นะคะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะจ๊ะพี่ๆ ประวัติเครดิตดีทำสัญญาอนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลย ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ขอบด้านข้างพี่ๆสังเกตสี สีมันจะเฉดเดียวกันทั้งหมดนะ ถ้าเคยมีชนหนักถึงคงถึงคานขึ้นมาเนี่ย เราดูรู้เลย แล้วก็ที่สำคัญโตโยต้ามันเป็น book service แบบแบบออนไลน์เนาะ มันไม่ใช่ book แบบมือเขียนนะคะ เวลาจะเบิกอารมณ์อะไรต่างๆนะคะ กับตัวรถไม่ว่าจะเป็นกระจกฝาทงฝาท้าย ตัวนี้ต้องเบิกศูนย์ ต้องตีแบรนด์ตีโค้ดใช้เลขถังเบิกนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ด้านในถือว่าเหมาะต่อการใช้งานนะ ตะคงตะเข็บต่างๆนะคะ ประตูประตูไม่มีร่องรอยการขยับขันไขนะคะ ใครกำลังมองหากระบะใช้งาน ติดต่อโทรหาตักได้เลยสำหรับคันนี้ ศูนย์ หก ห้า เก้ หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวนะคะ ทางร้านมีให้เลือกครบทุกแบบทุกรุ่นเลย มีไฟแนนซ์คอยเซ็นให้ถึงที่บ้านนะคะถ้ามาที่ร้านก็มีไฟแนนซ์นั่งรอให้ถึงที่ร้านเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเลยเตรียมเอกสารมาสามารถทำสัญญาได้เลยนะ ขอบประตูประตูนะคะ สปอนเม็ดอาร์คคือชัดเจนนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้นะคะ เหมาะต่อการใช้งานนะ ประหยัดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะพี่ๆประหยัดเงินนะหรือถ้าใครซื้อสดนะคะ มาเอาไปเลยราคานี้เนาะในส่วนของด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้นะไฟเดิมๆนะคะ ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมาเดี๋ยวตักเปิดกระบะด้านท้ายให้ดูคันนี้ใส่แม็กไลเนอร์มาให้แล้วพร้อม หัวน็อตไม่มีขยับคันไขนะคะตะเข็บเดิมซีลเดิมนะให้ดูสีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะคันนี้เหมาะต่อการใช้งานใครจะเอาไปใส่คอกไปตีตู้เพิ่มได้เลยนะคะ ไปแต่งเติมเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ เอาไปรับต่อเอาไปขนของส่งของคันนี้บอกตอบโจทย์ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ตีกลมๆนะ รวมประกบประกันชีวิตแล้วเนี่ยอาจจะผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะคะ ก็เป็นราคาที่ ลูกค้ารับได้แน่นอนนะคะ เป็นราคาที่ลูกค้ารับได้แน่นอนนะตัวนี้นะคะ ให้ดูเลยขอบฟงขอบไฟบล็อกไฟต่างๆ ไม่เคยมีร่องรอยการแกะการไขนะ ตะคงตะเข็บนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะซีลเดิมตะเข็บเดิมถ่ายให้เห็นกันแบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้าง ฝั่งคนขับตัวนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะ ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะคะ พวงมาลัยของเขานี่ ไม่แสนห้าแต่พวงมาลัยยังกิฟอยู่เลยนะ ไม่ลอกไม่ขาดนะคะ หน้าจอวิทยุมีมาให้ ตัวนี้เป็นกล้องถอยหลังนะคะ ที่ลูกค้าเดิมติดมาเนาะ ตัวนี้ได้กล้องถอยหลังไปให้ด้วยนะคะ ติดเป็นจอเพิ่มเติมมาแบบนี้ ไม่หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันกิโลเมตรเท่านั้น บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สภาพ กิบๆเลยนะคะ เหมาะต่อการใช้งานแล้วก็ใหม่นะคะ ใหม่เกินราคานะ โครงสร้าง body ต่างๆนะคะ เดิม ดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกับตั๊กกันก่อนได้เลย อยากรู้รายละเอียด การผ่อนรายละเอียดตัวรถก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ เอาให้ชัวร์เข้ามาพร้อมจบนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวตั๊กพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ พี่ๆ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สี่ สูบนะ เครื่อง สองพันสี่ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะ ตัวนี้นะคะ แบตเปลี่ยนมาปี หกเจ็ด เดือน แปด แบตเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะคะ แบตใหม่กิฟนะ ใครได้ไปบอกสวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แผ่นเพจสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขเลยนะคะ ตรงนี้ฝากระโปรงจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้ ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะ จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้เลย ซีลเดิมจากศูนย์จะมีความยืดหยุ่นนะคะ จะไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงมีมาให้ ช่องระบายอากาศกลมมนแบบนี้นะคะ ทุกจุด mark เดิมทุกจุด mark โรงงาน สีไม่มีกระดำกระด่างนะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เลยนะคะ ซื้อไปเจอตัดต่อโครงสร้างนะคะชนหนักพลิกคว่ำยินดีรับซื้อคืนนะ body ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ไล่เรียงมาเลยในส่วนของไฟ ด้านหน้าปั๊มแบรนด์ปั๊มโค้ดยี่ห้อไทยโคยโตที่ตักแจ้งไปในทุกๆคลิปว่าโตโยต้า บล็อกไฟจะต้องมีแบรนด์มีโค้ดนี้นะคะคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการแกะการขยับ mark เดิมบางจุด mark สีจากโรงงานยังอยู่ให้ครบ ระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบแอร์ทางร้านเช็คให้นะคะ มีแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่า Smart Cab cab ตัวเตี้ยเปิดได้ นานๆเข้ามากันที ภาษีพรบมีให้ครบนะคะพี่ๆ คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ประมาณ หกพันหกร้อย นะ รวมยิบย่อยนั่นนี่นู่นอ่ะผ่อนอาจจะ rate ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะคะ ถ้าอยากออกรถฟรีดาวน์เนาะสนใจติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะจ๊ะพี่ๆไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็เซ็นไฟแนนซ์ได้ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ไม่สะดวกมารับรถทางร้านส่งรถสไลด์นะคะ ฟรี หนึ่งร้อย กิโลแรกนะคะ ฟรี หนึ่งร้อย กิโลแรกนะ ทางร้านแถมให้ไปเลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ตักขออนุญาตลากันไปก่อนที่กระบะ Smart Cab เกียร์ออโต้คันนี้ สวัสดีค่ะ